คนก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวกันเถิดแล้วก็ไม่ปรุงอะไรมากใส่แค่น้ำตาล ไม่กินเผ็ดไม่กินพริก
ของเขายังไม่ได้
แต่ของแกยังไม่ได้ไง ก็จะดังหน่อยนะคะโอ้กินติดเดียว
อยากกินหวานมากนะคะเราจะเป็นเบาหวาน
ไม่ กินของฉันถ้าฉันกินเปรี้ยวคือกินเป็นโรคเปรี้ยว
<laughs> ไม่เชื่อหรอ
ทำไมกินหวานมากเดี๋ยวเป็นเบาหวานเหรอ
ใช่ถ้ากินเปรี้ยวมากก็เป็นโรคเปรี้ยว
เนี่ย
ใช่
มีโรคเปรี้ยวมีโรคหวานด้วย
ใช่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 เบาหวานไง
กินเค็มมากก็จะเป็นโรคไต
โรคเค็ม
โรคไต
โรคไตและโรคเค็มอะไรเนี่ยด้วย ทุกคนก็อาจจะบอกว่า
เฮ้ยเขาแล้วเขาจะเอาไปทิ้งไหนก่อน
พวกพี่ไปนะอ๋อ
กา
ไม่เห็นอะไรเลย
แล้วอยู่โคตรใกล้อ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ ฟ้าเซสู้ปะ
ไม่ต้องการจะสู้อ่ะ
อยู่กับต้นเสามัน
ใช่ต้องการฉันสู้อ่ะ
อยู่กับต้นเสาน่ะ
ไปเอามาให้หน่อยสิ
ดึงไม่ออกเลย
ก็ดึงให้ออกสิ เอามาเร็ว
ได้มาสองแผ่นมันซับน้ำด้วย
นี่นะคะทุกคน เหมือนน้องฟองเลยชั่วน้องฟอง
เออซับน้ำมาก
มากลับด้าน
ไอ้ฝ้ายทำไมชอบกินผัก
ฮะ
ทำไมชอบกินผัก
หนูเป็นคนกินผัก
เราไม่กิน เพราะเราไม่อยากกินผักพี่เน็กก็ไม่กินผักเลยเห็นไหมล่ะ
แม่ให้หนูเริ่มกินผักตั้งแต่ป.1 แล้ว
ฉันกินผักแค่ตอนป.1 กับป.2 ป.3 ฉันก็ไม่กินเลยเพราะตอนนั้นโดนครูอิม
แล้วพี่คนผมยาวๆที่ขี่จักรยานมานั่นชื่อพี่อะไร
คนไหน
คนที่อยู่ ข้างบ้านไอ้ฟ้า
ผม
ได้อยู่ข้างบ้านฟ้าไหม
ก็พูดนะ
ใช่ไหม
ผมยาวๆ
ผมยาวๆที่ขี่จักรยานสวยๆอ่ะ
แก่ยัง
ที่ผู้หญิงอ่ะหยัง
นะพิม
นะพิมพ์ แฟนใครอ่ะ
มาไก่มิเกลป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาคนเดียว
ไม่รู้อยู่ข้างบ้านหนูอะไรถ้าไม่รู้
เขาขี่รถมาคนเดียว เขาแต่ส่วนมากเขาขี่จักรยานมาคนเดียวตอนเช้าๆเขามาซื้อกับข้าว
ป้าผูปะ
กินจังเลย
อาจจะเป็นป้าผู้ก็ได้
อย่ามายุ่งกับฉัน
ไปนะเต้าหู้ ชื่ออะไร
ชื่อป้าผู้
นะ เต้าหู้
อาจฟีฟ่าบอกอาจอาจเพราะอาจอาจ
อะไรคืออาจ
น่าจะใช่หรือน่าจะไม่ใช่ อาจจะ
กินเลย
ฟ้า เอาน้ำส้มสายชูให้หน่อย สีขาว
แล้ว
เอาเอง
เมียอาก้อมมา
เยล่า เหรอ
มาไหมเยล่ามาไหมอยู่ไหม
ไม่
ไม่อะเขาตะก้อมย้ายไปทำงานที่นู่นแล้ว เขาย้ายไปนานแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้อยู่กับพ่อสั่งแล้วอยู่กับปู่แล้ว
ไม่ เขาไปย้ายไปทำงานที่นู่นแล้วที่เพชรบูรณ์
อ่า
จะใส่กินแล้วกูยังไม่กินเลยกูยังมาปรุงอยู่เลยแหละ มากินกัน
กล้องไม่ได้หันไปหาแกก็ มานั่งนี่ดิ
โอ้โหเกาเหลา นอนเฝ้าไฟฟ้าเลยเหรอ ฮะ เออเออ
เหลา อันนี้
จำได้เหรอเหลา
ไม่รู้
โอ้โห
เราบอกว่าไม่รู้เจอใครหน้าคุ้นๆก็
เองคิดว่าเขาจะนั่งติดกับเองคิดว่าเขา โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ทักไปหมดได้เลย
หนูว่ามันจำอยู่ได้ไหม ฮะ
ไม่รู้
พี่ก็รู้
ทางนี้ขยับเข้ามาสิ โอ้เราขยับให้เธอเยอะมากเลยนะเนี่ยจริงๆขยับเข้ามาสิ
พอแล้ว ขยับเพื่อนเข้ามา กินด้วยกันเลยหรือไม่
เราก็กินด้วยกันอยู่แล้วไม่ใช่หรือ
ฝั่งตรงนี้เลย ลืมเอาน้ำโอ้ยเจ็บ โต๊ะกระแทกเข่าอะดิ
กินกันเลยนะคะกินตั้งนานแล้วแต่เพื่อนเราเพิ่งจะกิน เมื่อกี้
เพิ่งปรุงไงยังไม่ได้กินสักคำเลยเนี่ย
เหรอ
ร้อน
เอาหน้าเข้ามาด้วยสิ
อาจจะขออีโมจิมาได้นะ เราจะไปขอให้เพื่อนกินตามอีโมจิ ได้ไหม แต่อันที่เพื่อนเราไม่มีก็ขออภัย เหมือนมาได้นะ ถ้าอยากให้เพื่อนเรากินอีโมจิอะไร เอาอะไร
ไม่มีละ
เยอะ บังหน้าเขาเฉย เอานี้ก็ได้นะ
ไม่
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จกลับบ้านไปกินข้าวต่อ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าว ตั้งแต่เช้าเพื่อนมาปลุกเราไม่ใช่แค่เพื่อนนะ แมวเราด้วย ใช่ไหม ไอเปโตอะ
เปล่าเขาลากกันไปเอง
เอาแล้วมันมาร้องเมียวเมียวเมียว
ก็มันเดินตามเขามา
เหมือนมันมาปลุกอะ มันหิว
อืม
มันอาจจะจำเองได้ก็ได้ เพราะเอ็งเคยแกล้งมัน
เข้าเปล่าดูนะเข้าเปล่า ฟิว <laughs> โต๊ะ อี้จะร่วง เอาจริงแค่ทำอย่างนี้แค่ตกเสามันเนี่ย เราบอกว่าโอ้มันเป็นเกิดอยู่เป็นเกิดจะไม่ได้เลย เราเรียกเรามึง
ทำไมนะ อ่านเรียกเขาเหล่าทำไมนะ เรียกเขาเหล่าทำไมล่ะพี่ฟ้า น้องเหล่า ไม่ต้องเลย อ้าว เขา
เมื่อตอนป.1เองกินผักได้
ใช่เพราะครูอิ่มบังคับ
อือหือ
จับแล้ว
แต่พอครู
ก็ แล้วก็กินจบมาตอนถึงแค่
น้อยขี่รถเล่น
ป.2 ก็ไม่กินเลย
แต่ครูอุ๋มอิ๋มอะตอนที่ครูย้ายไปใช่ไหมแบบไอ้ซิมแบบว่าอะไรนะ ร้องไห้อะครูก็ร้องนะแบบ
ใช่ไหมหรอ
ใช่
หมาฉันตายฉันยังไม่ร้องเลยมีแต่หมาตัวนึงที่ฉันโคตรรักแล้วพ่อฉันก็เอาไปปล่อย
อะไร
ตาล
อืม ไอ้หมีอะ เมื่อก่อนไอ้หมีมันกัดเขาร้องเลย เองจำได้ไหมมันขู่เขาอะ แต่ไอ้เกลอะมันก็แบบ
แต่เขาว่านะ
แต่ให้มันหลับอะตอนนั้นเขารีบวิ่งเข้าบ้านเองเลยอะ ฟ้าตอนนั้นบ้านเองไม่ใช่ประตูแบบนี้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ
ดูมันตัวดิ
หึ ใช่ไหม
ตัวนู้น
อ้าย ไปเล่นกับน้องได้ไหมอะ
เดี๋ยว ออกไปสิ ทุกคนเราเจอแมวน่ารักเราก็จะ ไปไม่ได้เลยนะคะ
ให้คนดูดูดิ
ไม่เอา
น่ารักว่ากูคิดว่าไอ้ฟ้าเป็นอะไร เขาตบปากนะทุกคนพูดคำหยาบ เขาก็คิดว่าเองเป็นอะไร
ขับรถทั่วประเทศ
เคยเห็นไหม
หืม
ก็อยู่ตาม
เขาคิดว่า
แล้วเวลาขับรถไปวิ่ง
เองเป็นอะไรแต่เห็นแมว
ใช่แต่เองเห็นแมวไง
จะมาเป็นนายเขายังไงได้มึงก็ต้องไปเป็นขี้ข้าเขาก่อน
เขานั่งตั้งนานเขาไม่เห็นเลยนะ
มาอยู่จุดนี้แล้วว่ามันจะมาเลือก
น้องน่ารักเวอร์
พี่เขาเพิ่งเอามา
โอ้
ใช่เหรอ
โมเมนแล้วเดี๋ยวลูกหมูก็มาแล้ว
อืม
น่ารักอะ
มันก็ต้องหาเงินให้ลูกหมูไปจีนแล้วเนี่ย
หยิบกลับบ้านอืม
ปลายพฤษภาก็มาอยู่นี่ยาวเลย ยาวไปถึงไปจีนนู่นแหละไม่ได้กลับไปมหาลัยแล้วเด็ก เออทำไมก็ลูกหมูมันต้องมาเนี่ยเดือนหน้ามันก็มา รอเดือนหน้ามันมาแล้วทีนี้มันก็อยู่ยาวไปถึงสิงหาสิงหา ก็พาขึ้นเครื่อง หนูอะ ของ ของมันจะ ส่งไปจีนมันก็จะส่งไปตรงนี้นะส่ง ที่กินเลยมันจะได้
ฟ้า เองกับไอ้ปางไปดูจักกันได้ไง
รู้จักเพราะว่ายีจิตบอกว่าฟ้าซื้อปืนฉีดน้ำที่ไหน
แม่มี
แค่นั้นเลย
เออ
แต่กระเป๋าก็ซื้อแบบปืนฉีดน้ำที่เขามาแล้ว แล้วตอนแรกเขาว่าฉีดใส่มัน
แล้วไงต่อ
ไม่ได้ฉีดแต่เขา
แล้วจากนั้นก็เล่นกันเลย รู้จักกันเมื่อวันไหน วันเกิดพี่เธอหรือวันสงกรานต์
ไม่ตรงกัน
ก็ต้อง ไอ้กับข้าวนะมันก็เปลือง กินเนี่ยกินเนี่ยมันก็ไม่มีตังค์เลยทีเดียวตังค์
ไปละ ไปละทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกิน เดี๋ยวมาต่อ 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 บ๊ายบาย
แก่